ตระหนกตกใจกันใครอยากจะรวยบ้างคะตอนนี้นะคะมีที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะต้องการที่จะแจกเงินให้กับ คนที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนกันทั้งหมดนะคะเรียกได้ว่าเป็นเงินกระตุ้นที่ชวนให้มาฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นจำนวนที่ใหญ่และก็เยอะที่สุดในทุกๆรัฐที่มีการกระตุ้นชวนให้ฉีดโควิดวัคซีน เป็นการอัปเดตข่าวสารนะคะวันนี้ข่าวแรกเลยที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะซึ่งเป็นข่าวที่ ตระหนกตกใจกันใครอยากจะรวยบ้างคะตอนนี้นะคะมีที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะต้องการที่จะแจกเงินให้กับ คนที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนกันทั้งหมดนะคะซึ่ง มีทั้งหมดเนี่ย เงินที่เขาอนุมัติมาเนี่ยนะคะ 116.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นเงินจำนวนที่เยอะมากเรียกได้ว่าเป็นเงินกระตุ้นที่ชวนให้มาฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นจำนวนที่ใหญ่และก็เยอะที่สุดในทุกๆรัฐที่มีการกระตุ้นชวนให้ฉีดโควิดวัคซีนเงินจำนวนนี้นะคะเยอะมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาก็เรียกได้ว่าผู้ว่าแกวินนิวซันนะคะนับว่าเป็นผู้ว่าของรัฐแคลิฟอร์เนียที่จัดสรรในเรื่องของการเงินแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นให้คนใส่หน้ากากกระตุ้นให้คนมาฉีดวัคซีนในเรื่องนี้นะคะ ใน รัฐแคลิฟอร์เนียนั้นเนี่ย แจกเงินทั้งหมด 116.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาให้ใครบ้างคะตรงนี้แหละที่สำคัญนะคะคือการให้เนี่ยเขามี target ไว้นะคะวันที่เขามุ่งหน้ามาเนี่ยเขาตั้งใจว่าอยากจะให้ reopen ก็คืออยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยเปิดกลับมาได้อีกครั้งภายในวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2021 นะคะ ซึ่งก็คือเรียกได้ว่าอีกประมาณแค่ไม่กี่อาทิตย์นับจากนี้นะเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อยู่ตรงนี้เอง ดังนั้นสิ่งที่จะกระตุ้นให้คนออกมาฉีดได้คืออะไรคะ ก็คือเรื่องของเงินนะคะ เขาเลยจัดสรรเงินจำนวนนี้ออกมาให้ ก็เรียกอย่างที่เรารู้กันนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่มีเงินภายในรัฐเองค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว โดยที่ถึงแม้ไม่ได้เงินจากรัฐบาลกลางมาก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเขาก็มีการจัดสรรเงินตรงนี้มาให้ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า จะได้เงินตรงนี้ทำยังไงดีนะคะ ผู้ที่จะได้เงินตรงนี้นะคะ ผู้ที่โชคดี 10 คนเท่านั้น 10 คนที่จะได้เงิน 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ จับรายชื่อผู้โชคดี 10 คนนี้วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2021 นะคะ ส่วน คนที่จะลุ้นเนี่ยนะคะ คือคนเขาเป็นคนที่จะต้องไปฉีดวัคซีนแล้ว ทีนี้เขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าคุณฉีดหรือยังไม่ฉีด เดี๋ยวเราจะไปพูดกันทีหลังนะคะ เรามาดูรางวัลแรกก่อน รางวัลแรกนะคะ คน 10 คนที่จะได้รับ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา จับรายชื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2021 ผู้เป็นรางวัลที่ 2 นะคะ ก็คือรางวัลสำหรับผู้ที่จะได้รับเลือกทั้งหมด 30 คน คนละ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในตัวเลือกที่ 2 นี้นะคะ รางวัลที่ 2 นี้เขาใช้ชื่อ รางวัลนี้ว่า 5,000 Fridays นะคะ ก็คือเขาจะจับตอนวันศุกร์นะคะ จับรายชื่อผู้โชคดีวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายนใน 15 คนแรก แล้วก็ 15 คนหลังนะคะ จับในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2021 ผู้ที่ได้รับเลือก 30 คนนี้ก็จะได้รับเงินเป็นรางวัล 50,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนเงินที่เหลืออีก 2 ล้าน อีก 2 ล้านนะคะ ไม่ใช่ 2 ล้านคน อีก 2 ล้านนะคะ จะได้รับเป็น 50 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา โดยจะได้รับเป็นบัตรเงินสดหรือที่เรียกว่า prepaid card นะคะ อันเนี้ยจุดสำคัญคือเขาแจกจริงๆ คือเขาแจกเป็นเงินนะคะ เป็นเงินสดจริงๆ ไม่ใช่เป็นงบที่จัดสรรไปให้กับทางรัฐบาลเป็นหน่วยงานแล้วเอาไปทำงาน นี่คือเงินที่เขาแจกให้กับประชาชน นะคะ การประกาศรายชื่อผู้โชคดีนั้นนะคะ ก็ประกาศตามที่เราเขียนในที่หน้าจอนี้เลยนะคะ 15 มิถุนายน วันที่ 4 มิถุนายน แล้วก็วันที่ 11 มิถุนายน คือรางวัลใหญ่เนี่ยประกาศทีหลังสุดนะคะ ให้รางวัลย่อยๆไปก่อน วันที่ 4 ได้ 50,000 วันที่ 11 ได้อีก 50,000 นะคะ แล้วก็วันที่ 15 คน 10 คนเท่านั้นที่จะได้ 1.5 ล้าน ส่วนคนที่ฉีดไปแล้ว คนที่อ่านเจอข่าวนี้นะคะ คนที่ฉีดไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะคะ ผู้ที่ฉีดไปแล้วคุณก็ยังได้รับชื่อเข้าไปร่วมในการจับรางวัลเช่นกัน เพราะว่าชื่อของคุณนั้นทางรัฐบาลเขาจะส่งเข้าไปให้กับทาง รัฐบาลได้ จับรายชื่อเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเราก็ได้มีการ ข่าวนี้นะคะเป็นข่าวที่เพิ่งออกมาในวันนี้เลย ทันทีที่เราได้เห็นข่าวนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิดแล้วก็เรื่องของ Immigration ด้วย เพราะว่าการจ่ายเงินนี้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานะ Immigration นะคะว่าคุณจะต้องเป็นผู้ที่มีใบเขียว คุณจะต้องเป็นผู้ที่เป็น citizen เรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ แต่สำหรับคนไทยนะคะที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วเดินทางเข้ามา แล้วมาฉีดวัคซีนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าชื่อคุณอาจจะได้รับการใส่ชื่อเข้าไปเป็นผู้รับรางวัลนะคะ ในส่วนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าถ้าคุณเป็นผู้โชคดี คุณจะรับรางวัลยังไง ในรายละเอียดนะคะ ยังไม่มีส่วนนี้ออกมา ถ้าผู้ที่ได้รับเงินสดนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้เป็น ผู้เยาว์ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินเมื่ออายุครบ 21 ปีนะคะ เงินจะเข้าบัญชีเมื่ออายุครบ 21 ปีเท่านั้น ค่ะ